ยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับทุก vlog ใจเย็น vlog ที่ผมนอนวันเนี่ยคือบ้านที่พัทยานะพ่อแม่กับน้องอึนเฮอยู่นะครับทุกคนน้องสาวน่ารักเป็นพิเศษนะทุกคนขอบคุณคอมเมนต์น่ารักน่ารักทุกคนเลยนะครับว่าแบบว่าโอ้ยน้องสาวผมน่ารักมากคือห้องเนี่ยตรงเนี่ยคือฉากหลังเว้ยแบบสมัยแบบ สี่ห้า ปีก่อนตอนเริ่มทำ YouTube เล็กๆก็แบบสวัสดีครับผมคิวแท็กทีวีครับผมเริ่มมาจากห้องนี้เลยนะตรงนี้จะเป็นที่ทำงานของผมบุคา เดี๋ยวให้ดูหมาเนี่ยใครคิดถึงหมาบุคามาแล้วมาแล้วมาว้าวตัวใหญ่มากบุคาสวัสดีครับ 은혜 여기서 자? ไปอึนเฮอึนเฮ ต้องบอกว่าอึนเฮนะทุกคนปกตินอนถึง สิบโมงนะครับก็วันนี้นะทุกคนจะมาทำคลิปที่ว่าอยู่กับน้องสาวนะครับน้องสาวอึนเฮยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ก็ทุกคนก็อยากรู้ใช่ไหมครับว่าวันหนึ่งทำอะไรบ้างถ้าคลิปนี้ถึงแสนไลค์นะทุกคน หนึ่งร้อยเค แล้วผมก็จะทำคลิปตามใจน้องสาวหนึ่งวันนะแต่วันนี้มาดูแบบว่า vlog ยี่สิบสี่ชั่วโมงกับน้องสาวกัน ตามคุณแม่ไปแล้วกันไปหาพ่อนะสิพ่อผมจะทำงานตั้งแต่ตีสี่อะไรอย่างเนี้ยอากาศดีมากเลยเว้ยบ้านกูก็กูเติบโตมาในบรรยากาศประมาณนี้เว้ยเห็นปะอันนี้กูสร้างเองเว้ยกูขุดดิน หนึ่งจุดสอง เมตรนะไม่ใช่เด็กทั่วไปทำได้นะใช่มันต้องเป็นเด็กที่แบบสตาร์ระดับหนึ่งเอ๊ะมันจะพาไปไหนนี่หน้าหน้าสดทั้งคู่เลยก็เดี๋ยวเราจะไปหาพ่อนะ เวลาเยอะมาก โอ้เนี่ยโอ้มันเหมือนเดินอยู่ทุ่งปิรันย่านะครับเนี่ย เอ้ยพ่อมาแล้วแหละ
สบายดีไหม
นี่มาเสียป่ะเออสบายดีครับสบายดีกินข้าวก่อนนะโอ้ทุกวันกินอย่างนี้
วันนี้เป็นพิเศษ
อันนี้ นี่ปิดร้านด้วยนะไม่มีคนเลยเดี๋ยวกินข้าวโหน่ากินมากก่อนจะกลับซื้อข้าวให้หน่อยเอาสักร้อยหนึ่งก็ได้
ร้อยนึงเหรอ
โอ้โหเยอะมากโอ้ยก็ป่ะโอ้โอ้ ใจเย็น ว้าว โอ้ยมันน่าจะหิวมากอ่ะมาบ้านแล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ย안녕하세요เนี่ย안녕 안녕 빨아주세요 빨아주세요 เนี่ยกินข้าวยัง เนี่ยกินข้าวยังสวัสดีคีตา คีตา
은혜 옷 좀 갈아입고 찍자.
เออไปเปลี่ยนเสื้อเป็นเฮไปเปลี่ยนเสื้อสวยๆเนี่ยไปเปลี่ยนเสื้อ เนี่ยมาแล้ว เฮไปแต่งตัวมานะทุกคนน่ารักมามานั่งนี่หน่อยเปิดแผ่นจอสวัสดีค่ะ
จ้า
ที่แก
สวัสดีทุกคน
ใจเจอกัน
ทำมือด้วยทำมือเอ๊ะ เอามือมือเพิ่งตื่นโอ้ปะปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปปะ เอ๊ะ เออในวันเนี้ยจะถ่ายคลิปกับโอป้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั้งวัน โอเคไหมไม่มีแรงไม่มีแรงเดี๋ยวรออึนเฮกินข้าวนะทุกคนแล้วเดี๋ยวมาโอเคไหมอึนเฮกินข้าว
아유, 아니 야.
ไอ้ ไอ้ไอ้นี่อาหารเช้าอึนเฮนะครับอันนี้มี ซุปไข่ดาวก็มีอาหารเกาหลีนะครับทุกคนกินข้าว
은혜가 기 도해볼까?
ในคิดได้จูเซล
응, 은혜 기도 잘하지요?
อธิษฐานหน่อย
อามา
네.
อธิษฐานกินข้าว
자, 음식을 먹고 몸도 튼튼, 마음도 튼튼, 키도 쑥쑥 자라 서
ก็ปอย
큰 브라운도 얘도 쑥 쑥 자라서.
โอเคอธิษฐานเผื่อตุ๊กตาด้วย
무슨 반찬 줄까요? 배추? 은혜는 배추도 잘 먹어요. 보세요. 대단하죠?
맛있어?
그리고 요, 오징어 도 잘 먹고요.
เงียบเงียบ 이거 뭐야? 이거 뭐야?
จูเด
토끼야? 어, 어, 토끼! 원래 토끼다.
จูเด
토끼! เต้นให้ดูหน่อยเต้นให้ดูหน่อยเต้นดึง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 มันคือเรื่องอะไร
อี อี
อีอันนี้เป็นเวลาที่แบบว่าอึนเฮดูการ์ตูนเนาะใช่ไหมเวลานี้เวลาส่วนตัวเนาะสนุกสนุกไหนในบราวน์อะเอาให้พี่เอาอันนี้ใช่ไหมเล่นกันใช่ไหม เต้นถึงเวลาเต้นเอ้ยบราวน์เต้นด้วยโอเค
ก็เจอก็ยา เจ้าปักเต้
ไอ้ไอ้ไอ้มาว่ะเครื่องมาว่ะชมอันนี้อึนเฮ อึนเฮออกทีวีดีใจดีใจในนั่งในยานจะปะอึนเฮชอบไหมเขาแม่บอกว่าอึนเฮดูทุกวันใช่ไหมไหนทำดิสวัสดีครับผมอึนเฮอึนเฮออนนี่ใช่ปะ
อันนี้
ออนนี่นั่งก่อนปากแห้งนั่งก่อนอืมอิบอืม
อืม
โหเหลือฟันหมดแล้วอึนเฮ ต่อไปทำอะไรอึนเฮ พาไปดูจิ๊กซอว์พ่อจิ
知道。
ไหนไหนไหนเอาพาไปหน่อย
야, 브라운 놓고 가야 돼.
เวลาต่อไปเล่นจิ๊กซอว์นะ อันนี้ของอึนเฮเหรอ
응.
อึนเฮทำเป็นด้วยเหรอเฮ้ยมันดูยากนะอึนเฮอันนี้พี่ก็ทำไม่ได้เนี่ยมันหลายชิ้นมากเลยโอ้โหโคตรยากโอไปตัวเดี๋ยวนี้ พี่ช่วยได้ไหมโอเคเดี๋ยวเราทำด้วยกันมา เดี๋ยวเราจะมาต่อจิ๊กซอว์กับอึนเฮนะครับทุกคนก็โอป้าทำไม่เป็นโอป้าทำไม่เป็นอึนเฮอึนเฮต้องช่วยโอป้านะจำได้ว่าต้องทำขอบก่อนใช่ไหมอึนเฮเออ
파티.
은혜 추워요, 티나.
อืม어디보자ถอนหายใจกูไปค้น กูไม่ได้ช่วยไง เฮ้ย เฮ้ยมันวางถูกด้วยอ่ะทำไมทำไมเก่งอ่ะอ่าอึนเฮเก่งมากเลยอ่ะ
먹고기.
อ๋อบุลโกแกนี่นี่ปลานี่นิโม่ไหนวางให้ดูหน่อยเฮ้ยอึนเฮนี่นี่ขอบอ่า โอป้าช่วยได้ไหมเห็นไหมไม่ได้ถ่วงน้องนี่โอป้าช่วยหนึ่งแผ่นละอันนี้ใส่ตรงไหนเฮ้ยเดินได้ด้วย อันนี้ใส่ตรงไหน
은혜야, 퍼즐 많이 선물해 주세요. 그래.
แม่บอกว่าอึนเฮบอกกับคนดูว่าซื้อจิ๊กซอว์ให้หน่อยเผื่อแฟนคลับอยากส่งมาให้หรือบริษัทจิ๊กซอว์อย่างเนี้ยสปอนเซอร์อึนเฮตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยเอาไหม
อ้าว
เอาเหรอเออดีดีดีแบบไม่เอาไปลองเลยคือมันแบบหยิบปุ๊บมันไปใส่เลยนะทุกคนเหมือนมันจำที่แล้วดูดิเห็นไหมน่าจะคิดไม่เหมือนคนพวกเรานะทุกคนน่าจะแบบน่าจะจำมากกว่าดูปกติคนเราจะแบบตรงนี้หรือตรงนี้แต่อึนเฮคิดอีกแบบนะคือแม่งจำรูปเลยเว้ยอ่าบัตตาใกล้เสร็จแล้วเป็นไงเก่งมากเสร็จแล้วเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาจริงว่าเร็วนะทุกคนถ้าถามว่าน่าจะเร็วกว่าผมนะเย้เสร็จแล้วไฮไฟเบอร์อันนี้เป็นอาหารเกาหลีนะทุกคนที่เรียกว่าคำจะถังอันนี้จานอึนเฮเหรออึนเฮกิน Hello Kitty เหรอชอบเหมือนเมียกูเลยอันนี้ Hello Kitty
아, 저, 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 저.
อ๋อให้บราวน์กินเหรอ
우리 아까 기도했는데 또 한다, 그치?
그래?
하나님 감사합니다. 드리고
아멘.
เนี่ยอาเมนได้จ้าเมนอาเมนได้จ้าเมนผู้ใหญ่ตักก่อนเนาะคุณพ่อตักก่อนนะ
예. 어 ครับ โอเค
โอ
อ๋ออันนี้แกงหยิบ
้ อาเกนหยิบมันเป็นผักพิเศษของเกาหลีหอมๆว้าว
น่าอร่อย ว้าว
อ๋อมันเหมือนเล้งมันเหมือนเล้งนะภาษาไทยก็เล้งไม่ได้ซื้อมา
ว้าว
เชฟเชฟ황
เชฟพวงเชฟชมพู่감사합니다 잘 먹겠습니다
고기 너무 부드럽다.
โอ้โห
어?
นุ่มมาก
아.
อืมเนี่ยอร่อยไหมคะ เป็นอะไรอ่าอยากกินโค้กเหรออ่ากินหมดแล้วเหรอทำไมชอบกินโค้กเหมือนพี่เลย
야, 빠가자.
อ๋อทำมาโอโซกินหมดแล้ว
응?
เอาอีกค่ะ
아예.
เอาอีกเหรอได้กูอยากใช่감사합니다
ขอบคุณค่ะ
아니야.
ขอบคุณค่ะ
바바가.
ตอนนี้เราทำอะไรอึนแฮ
그 뿌야요.
อ่ะขึ้นบุรเนี้ยนี่ดูหนังกินข้าวเสร็จก็จะง่วงๆทุกคนเลยนะอึนเฮก็นั่งดูพ่อกับโอปป้าดูหนังตอนเย็นไปเซเว่นไหม
ไป
อึนเฮชอบไปเซเว่นไหมที่ที่อึนเฮชอบสุดเป็นที่ไหนเซเว่นใช่ไหม
เป
ใช่เดี๋ยวพาไปเซเว่นบราวน์ก็ไปเซเว่นด้วยกันไหม
ไป
ไปไปกันเห็นปะไปกันไปเซเว่นกันว้าวเดี๋ยวพาอึนเฮไปเที่ยวเซเว่นนะครับทุกคน
爸爸讲
เขาไปไหน
没จ้า
อยากซื้ออะไรคะ
คะจ๊ะ
เจ้าเจ้ายิ้ม
ซื้อไอศกรีม
ชาเออดีใจดีใจเซเว่นแล้วอึนแฮเนี่ยเซเว่นกันจ้ะเซเว่นเซเว่นโอ้อึนแฮอึนแฮไม่มีอุณหภูมิฮะอึนแฮไม่มีอุณหภูมิ นี่นี่คือที่น้องสาวผมหาความสุขนะในวันหนึ่งอ่าอันนี้อะไรอึนแฮอันนี้คืออะไรโอริโอยะเอาอะไรอีกแม่ใจดีนะเนี่ยซื้อให้หมดเลยเหรอ
เนี่ย ใช
ฮะ
่
บัสคือ นี่ไม่รู้เหมือนกันนี่นี่อะไรอะไร
저거 가자. 저거 옆에 있 는
โอ้ตรงพี่กาเลยเหรอ
어, 첩.
อ่านี่ชอบอันนี้
어, 아니, 아니면 싫어.
뛰 어.
아니 면
อ๋ออันนี้ไม่เอามีการคืนด้วยวะเอาเอาแค่นี้เออแน่น้ำน้ำไม่เอาน้ำอ่ะน้ำกินอ่ะไอซ์ทีไอซ์ทีใช่ไอซ์ที
어, ไม่เอา
เดี๋ยวผมเอา จ้ามาบ้านแล้วอึนแฮ
보야요 까빠마 예.
พวกเรากลับบ้านมาแล้วเนี่ยจะทำอะไรอีกตอนนี้สองทุ่มแล้วดึกแล้วจะทำอะไรวันนี้ออกกำลังกายเป็นไหมออกกำลังกายเป็นด้วยเหรอ
응.
ไหนไหนไหนพาไปหน่อยพาพี่ไปหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวโอป้านั่งข้างๆนะอึนแฮเดี๋ยวโอป้านั่งตรงนี้นะเดี๋ยวออกกำลังกายด้วยกันอันนี้เป็นเวลาเย็นนะทุกคนก็ตอนเย็นอึนแฮจะออกกำลังกายนะทุกบ้านเราไม่มีของเล่นอีกว่ะ ของเด้าของเด้าโอ้โอ้เนี่ยปุ๊บป่ะปุ๊บป่ะโอ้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 อ้าอ้าของเด้านะครับเอาไว้เด้าเออเน่เก่งมากวิ่งกี่ชั่วโมงอะแม่
สี่สิบนาที
สี่สิบนาทีโอ้ยนานอยู่นะ นี่เพิ่งผ่านไปนาทีเดียวนะทุกคน
네.
โอปโอปสุยังเบอุโกเอ้โหมามาทางแอ เปลี่ยนเสื้อมาแล้วเว้ยหน้ากูก็สดแล้วเว้ยเสื้ออันนี้แฟนคลับกูให้นะเว้ยอย่าลืมกระแตกรักเออไม่ใช่เป็นกดไลค์กดแชร์เออ เนไปไหนเสร็จแล้วเหรอไปอื้อเหรอ
อ่า
โอเคไปไปไปอื้อไปทุกคนเดี๋ยวผมกะจะแบบว่าอาบน้ำมอคค่านิดนึงก่อนละกันก็แบบว่า ไหนๆก็มาบ้านแล้วเนาะก็เดี๋ยวอาบน้ำให้มอคค่าค่ะมอคค่ามานี่มอคค่าขอร้องมอคค่าต้อง shower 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 โอ้ยโอ้ย shower shower โอ้ยเข้าไปได้ไหม มอคค่าจำบรรยากาศนี้ได้ไหมอยู่กันห้องน้ำแค่สองคนนะมอคค่าแกไม่อาบน้ำมากี่เดือนกี่ปีกี่วันแล้วเนี่ยทำไมมันเหม็นได้ขนาดนี้ น้ำอุ่นน้ำอุ่นอยู่โมคค่ามีน้ำอุ่นดูดูอ่าสบายจัง โมคค่าโมคค่าไปเหยียบโถส้วมนะอ่าสบายสบายแค่นี้เอง เสร็จแล้ว โมคค่าเสร็จแล้วมึงอยากเห็นสภาพกูตอนอาบน้ำเสร็จไหม เฮ้ย เออเดี๋ยวจะเช็ดตัวให้มันนะครับแล้วก็ไป dry นิดหน่อยเดี๋ยวมันเป็นหวัด อาบน้ำเสร็จแล้วไปดูกันว่าน้องสาวสุดสวยของผมจะทำอะไรต่อนะทุกคนหลังจากที่อื้อๆแล้วก็อาบน้ำนะครับทุกคนก็ไปดูกัน ตอนนี้มันแน่นอนแล้วนะคือมันเป็นเวลาดึกก็ก็ไม่มีอะไรแล้วประมาณห้าทุ่มน้องสาวก็นอนแล้วนะพรุ่งนี้เช้าตื่นมาเราจะมาทักทายน้องสาวละกันเนี่ย เนี่ยอันยอง เนี่ย เนี่ยอันยอง เนี่ยอันยองยืดตัว ยืดตัวยืดตัวอืดอืดละเมอละเมอ ยาต๊อกบกกีใส่ปูด้วยเป็นซุปเทนจังจิเกเน่ตื่นยัง ในเพโกพายตอนเช้าต้องกินข้าวก่อน
다리 네 개.
Delicious ไหม 먹는 거 봐. 아, 이거 아, 냠, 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 냠. 맛있다. 네 엄마 간대 냐.
엄마랑 끼 줘.
엄 마
엄마 거기.
แม่ไปทำงานแล้ว
สวยๆสวัสดีค่ะ
티비 들어줘?
กินข้าวก็ดูทีวี
ทีวีโจทีวี
ดูอะไร
โจโปยายน
ดูบราวน์เนาะฮะเหมือนเดจาวิวเลยนะเมื่อวานเต้นวันนี้ก็เต้น โอปากลับบ้านแล้ว ดูกลับบ้านแล้ว
고야바
โอปากลับบ้านอุ้ยไม่แค่คิมูโอปาก็พาบะโอปาแค่คิวโอปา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 โคพาบะอะไรทุกคนก็วันนี้ไล่ลองมาอยู่กับอึนแฮ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมครับอึนแฮ
고야요 야요
เราเนี้ยเอออยู่กับเราด้วยอืมชอบไหมโอปาจุ๊บจุ๊บโอปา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 뽀뽀ไปไปกัน뽀뽀 빨리 뽀뽀 너 뽀뽀해주세요. จุ๊บจุ๊บหน่อย뽀뽀해줘. ไม่เอาไม่เอาโอเค bye bye คันดาเนี่ย bye bye
โอเค
เจอกันในคลิปต่อไป bye bye จบกันแค่นี้นะครับโอเค bye bye ไปละเออก็วันนี้มีความสุขมากนะก็แบบว่าชอบ vlog แบบนี้มากกูบอกเลยโคตรชอบแบบได้อยู่กับน้องสาวแล้วก็ครอบครัวนะดีใจมากๆเลยก็แบบอบอุ่นสุดๆนะทุกคนก่อนจะจบคลิปอยากจะขอช่วยเหลือนะครับว่าแบบว่าเออช่วงนี้ก็โควิดเนาะก็แม่ก็บอกว่าอยากได้อาจารย์ส่วนตัวอะไรอย่างเนี้ยแบบว่ามาพิเศษในทางด้านการสอนเด็กพิเศษอะไรอย่างเนี้ยทุกคนก็ถ้าใครทำงานด้านนี้นะครับทุกคนแล้วก็มีแล้วก็มี skill ที่จะสอนน้องสาวผมนะทุกคนก็ส่งอีเมลมาหน่อยนะครับ คิวเท ศูนย์ แอท จีเมล ดอท คอม ก็ถ้าใครรู้หรือว่าถ้าใครทำอยู่นะครับก็ช่วยหน่อยนะก็ส่งเมลมาหน่อยก็ตามนั้นนะทุกคนก็วันนี้จบกันแค่นี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเจอกันใน vlog ต่อไป ก็จะไปถึงหนึ่งแสนไลค์ตามใจน้องสาว